เทวทูตไมเคิล โอบกอดโลก สื่อสารทางจิตผ่าน คริสติน เอริสัน เพื่อนที่สวยงามที่รักของฉัน ฉันคือเทวทูตไมเคิล ฉันจะพูดถึงปัจจุบันและอนาคต คุณรู้เกี่ยวกับอดีตของคุณแล้ว ฉันก็เช่นกัน ไม่สำคัญหรอกว่าที่ผ่านมา คุณทำอะไรลงไปบ้าง มันเป็นทิวทัศน์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณในการเรียนรู้ อย่าวิตกกังวลเกี่ยวกับวิธีการอธิบายของฉัน ฉันเรียกมันว่าทิวทัศน์ เพราะเป็นภูมิทัศน์การเรียนรู้ของคุณ แต่ฉันเรียกมันว่าโลกที่คุณวิวัฒนาการผ่านประสบการณ์ของคุณเองก็ได้ หากคุณใช้หัวหอมเป็นตัวอย่าง ทุกชั้นของคุณมีรหัสความเชี่ยวชาญเฉพาะเจาะจงแก่คุณ ตอนนี้คุณเป็นเจ้านายของคุณเอง และเมื่อคุณอ่านข้อความนี้ คุณก็ได้พบกับแก่นแท้ในตัวคุณแล้ว คุณได้ทำงานอย่างขยันขันแข็งกับ layer ทั้งหมดของคุณ และนั่นหมายถึงการทำงานหนักมาก ครั้งหนึ่งเป็นงานในความมืดมิด และที่นี่คุณจะพบกับแสงสว่างของคุณเอง ช่างไฟทำงานในที่มืด และตอนนี้คุณได้พัฒนาเป็นสิ่งมีชีวิตที่รู้แจ้ง และเป็นที่รักของจักรวาล คุณรู้ว่าคุณเป็นใครในตอนนี้ และคุณรู้ว่าการรู้นี้เป็นการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ไม่ใช่เป็นการปีนบันไดขึ้นสู่สวรรค์และออกจากโลก การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ที่แท้จริงคือ ทั้งหมดที่เกี่ยวกับการโอบกอดโลก รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ และทำความรู้จักกับเธอ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ที่แท้จริงคือการสื่อสารกับเธอ แม่ของคุณและขุดเท้าของคุณลงในหญ้าและดินสีเขียวของเธอ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นั้นเป็นความรู้สึกที่ตื่นขึ้น และเป็นจักระทั้งสิบสามที่ทำงานร่วมกัน คุณอาจพบว่าคุณมีแมมมอธเป็นสัตว์วิญญาณ ไดโนเสาร์หรือสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว และเป็นไปได้อย่างไร สัตว์ที่สูญพันธุ์ทั้งหมดเป็นสิ่งมีชีวิตในปัจจุบัน พวกเขาออกจากโลกเพื่ออาศัยอยู่ในมิติที่สูงขึ้น ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ตาย และคุณไม่สามารถตายได้เช่นกัน วิญญาณของคุณเป็นนิรันดร์ มันอาศัยอยู่ในร่างกายที่แตกต่างกันเป็นครั้งคราว ของขวัญคือของขวัญ โปรดถนอมไว้ รักช่วงเวลาตรงนี้ที่คุณอยู่ตอนนี้ และรักในสิ่งที่คุณกำลังทำ อนาคตเราจะหล่อหลอมรวมกัน เพราะคุณไม่ได้อยู่คนเดียวอย่างแน่นอน เมื่อคุณรู้สึกในใจว่า ความสงบ ความรัก และความเข้าใจคือสิ่งที่คุณคิดว่าสำคัญ คุณจะปรับตัวให้เข้ากับฉันและลูกทีม แล้วเราจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ผมรักคุณ ไมเคิล